สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซ ช่องเพจ ท๊อปแท๊ป TNT รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทย นะครับ ที่คุณเห็นอยู่เบื้องหน้านี้นะครับ คันนี้เป็น Isuzu Robocop นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ รถสวยๆทางร้านจูเนียร์อะไหล่แต่ง นะครับ ลูกค้าสนใจสั่งได้นะครับ สเปคนี้ สีขาวมุก ขาว นะครับ พร้อมชุดแต่ง ก็ชุดแต่งก็มี กระจกจอจานนะครับ มันเป็นจอจานตรงนี้ ที่เขาเรียกจอจานมันจอจานอยู่ตรงนี้ จอจาน หากระจกจอจานนะครับ แล้วก็กระจกนาซา ไฟหลังคานะครับ LED 10 ดวง สปอตไลท์ 9 ดวง ใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ดวง นะครับ ก็สวยนะ ทำอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะเนี่ยทรงเนี้ย ทรงนี้ก็โอเคอยู่ กันชนเลดกระจังเลดแก้มเลดนะครับ พร้อมดาว4 ดวง นะ ผ้าใบบังฝุ่นข้างหน้านะครับ ไม่ยื่นจนน่าเกลียดนะครับ ยื่นสวยๆ พอดีงามๆนะเอา ไปดูภายในกันหน่อย นะครับ โอ้โห ภายในสุดจัด นี่ครับ ภายใน หุ้ม VIP สีน้ำตาลนะครับ ปูพื้นสีน้ำตาล เบาะสีน้ำตาลนะครับ สวยนะครับ สีน้ำตาลเนี่ย หุ้มหลังคาสีน้ำตาล โอ้ สวยเลยครับ ตัวนี้ เสียจัว คันนี้หุ่มอยู่ร้านยายสมอนมาเนี่ย ห้องข่อยแล้วก็ไปหลังคาสีนะวะ สวยสวย หุ้มแบบนี้10,000 กว่าบาทครับ10,000 กว่าบาท สไตล์นี้หุ้มหมดเลย เดี๋ยวค่อยถามเสี่ยจูว่าเท่าไหร่ดูสเปคก่อน ข้างหลังชุดแต่งก็จะเป็น หม้อก๋วยเตี๋ยว3หม้อ แบตเตอรี่ยกสูงนะครับยกสูงขึ้นมาจากพื้นเดิมเพราะว่าต้องการให้ถ้อยเสียสูงขึ้นนะ แต่ลม เครื่อง 4HK นะครับ กระบอก4ตัน ธรรมดาครับตัวนี้ แกนไม่ใหญ่ 4ตันธรรมดา ยางใหม่6เส้น แหนบเสริมเป็นอย่างดี นะครับ กระทะไม่ชุบนะครับไม่มีครอบ ไม่วันอาทิตย์
ต้องจวดว่าเสร็จแล้ว
เขา ฮะ บอจวดหรอกจวดรถมาจวดอย่างงี้นี่ มีแต่เจ้าล่ะเดี๋ยวจวดวันอาทิตย์
จวดได้เศร้าแล้ว
เอาผมภายในเบิดหัวจังสีแล้วผมจะบาดได้สมอน
ไหน
เบิดนี่เลยนี่
มีแต่เจ้าตัวหุ่มลูกไว้ไม่หุ่มกำลังเท่นี่
เอาเจ้าหุ่มฮอดข้างหลังแล้วความหมายไหม เจ้าหุ่มมันโต๊ะเพียงหลังน้ำแม่ก็ค่อยได้ทำ
เกินมือหาแล้ว
15,000เนาะ18,000กันหุ่มมันทางหลังน้ำ
ประมาณ18,000
เพราะว่าข้างหลังอันตัวหลังแคปอ่ะเพิ่นก็หุ่มปกติมันจะหุ่มแค่เบาะหลังคาแล้วก็พื้นแล้วก็เบาะแคปเท่านั้น จัดเต็มขนาดเลยครับนี่ ขายไปจากไหนเจ้าบาทนี่ 4HK นี่
หายไป800,000
880,000 4HK หัวแคปนะครับ880,000ของแต่งบ่เกี่ยวหรือว่ารวมของแต่ง
แบบนี้สภาพนี้เลย
สภาพนี้เลยอ่ะ ถือใจเลยล่ะคนซื้อรถช่วงนี้ ก็มี มิชลิน3ตัว ยืนอยู่ตรงนี้ มี ซุ้มล้อ ตัว อันนี้ ตัวกันลายมือเปิด สวยเลย นี่แหละไม่ต้องขัดทำความสะอาดให้มันยุ่งยากครับ หุ้ม VIP ไปเลย สวยดี เออเสียจัวข่อยลืมบอกเจ้าใส่กล่องดักน้ำให้น้ำตัวนี่ เจข่อยไปเฮ็ดใส่เอาเองจิ ไปเอาออกมาให้ข่อย ข่อยสิลืม หมอแบตได้ป่ะนี่หมอแบตไม่เด้ สร้างคือบ่เฮ็ดฐานใส่หมอแบตให้ข่อยวะ เป็นหมอแบตลูกไงเด้ว่าแม่นลูกน้อย ลูกซ้ำอันนี้แหละว่าแม่นลูก70แอมป์ดิ ก็เปลี่ยนกล่องโซล่าพร้อมได้ติ เปลี่ยนกล่องโซล่าพร้อม บ่ออกหรอก ออกเฉยปะ แน่นอนขนาดเลย
ประมาณญี่ปุ่นไม่เคยเปลี่ยนนะครับกองโซล่าครับบอกให้
<laughs> มาจากญี่ปุ่นไม่เคยเปลี่ยนมาดิ
ตั้งแต่มันออกรถมาถึง โอ้
โอ้ย
รถเสร็จ มันไม่เคยเปลี่ยนนะครับญี่ปุ่น
มี เนี่ยลูกค้าโทรมาว่ารถวูบ
นี่แหละ
บอกไปซื้อรถต่อมือมา
ทีเด็ด
เรียนหอยแล้วเสียจู ที่เด็ดอีหลีป่ะดำปิดปี
ที่จะว่าขี่มาดับเหมือนสะดุดนี่ละ
เออ
ของสลามตันไม่ได้ลองสูง
วางดักน้ำต้องใส่นะเนี่ย
เนี่ยหรอไม่อยู่ใส่วะลืมหรอ
นี่ยังกระหันละเออหันละ เออแมน นั่นละ ถือแล้วบ่แมน นะใส่บังดูบังห้อยบ่ นี่ยังที่บ้าจิ แมนบ่
นัวเลยเนาะ
โอ้ยตายแล้วเอาคนเมามาเห็นรถในไฟแล้วมือนี่
แรงแรงแรงไม่ต้องห่วง ลองมาแรง
เอา คนโทษเขาจิ
ห่วย คือใส่บ่ได้
นี่ อย่าเปิดเพลงอย่าเพิ่งเปิดเพลง
มันจะเรียนเอง
แต่มันเอามันก็เล่นเองท่าน
ไม่ ว่าเมียเปิดเลย
คนน่ะเปิดนะเดี๋ยวให้รีวิวก่อนอย่าเพิ่งเปิด ใจเย็นใจเย็น เครื่องสวยมากครับคันนี้ ลูกค้าเกาหลีครับคนนี้
ของเจ้าปลอมมันเสียทอม
หืม
ใส่บ่ได้วะ
เป็นยัง
ของสลายใหญ่กว่าวะ รถปลอมตัวนี้
<laughs> กล่องโซล่าใหญ่กว่าปกติดิ
เออ มันปลอมเราจะเป็นรถปลอม
คือว่ารถปลอมมันเป็นเครื่อง26ไหมเครื่องตัวนี้ไหม มันเป็นเครื่อง24ด้วยนี่
มันเครื่องของกงวะวะเนาะ
ห่วยมันดิคือดิ
เออ คือสางเมาวะ
เจ้าอุด EGR ข่อยไป อุด EGR ไป
อย่า
เออ
มันก็อาวุธเลยผมมีแผ่นเม็ด อุดฟังผีแต่อุดเดี๋ยวมีแผ่นฟังนี้อยู่เดี๋ยวไปอุดเอา
เออ
อุดฟังให้เสียเข้า
ใส่ผ้าใบเรียบร้อยแล้วคันนี้ ใส่กันหมา แข็งแรงทนทาน สวยครับคันนี้ นี่ครับมีชุดตัดนะครับชุดตัด ตัวนี้เดี๋ยวผมรีวิวชุดตัดตัวนี้มาใหม่ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ